ในองค์ท่านในครั้งเป็นครั้งสุดท้ายนี่แหละแล้วพวกเราทั้งหลายหลังจากกลับไปบ้านก็อย่าลืมนะ ให้นำไปคิดพิจารณาในใจของตนเองว่าเราทุกคนนี้ชีวิตไม่แน่นอนหรอกความเป็นความตายไม่แน่นอนไม่รู้ใครจะไปวันไหนเอายกตัวอย่างมีคนมาพูดให้พวกเราฟังบอกพวกเราตรงๆเลยว่าวันพรุ่งนี้ พวกเราที่นั่งอยู่ด้วยกันทั้งพระทั้งฆราวาสทั้งผู้พูดวักวักอยู่นี้ก็เหมือนกันจะตายพร้อมกันหมด เราก็มีสติย่นมาดูที่ใจของเราเสียก่อนว่าถ้าเราตายตอนนี้เราจะตกนรกหรือเราจะไปที่ใดจิตใจเรามีความทุกข์หรือมีความสุขประการใด หรือว่าจิตใจเรามีความอบอุ่นไหมที่เราได้เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์เราได้พบพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนามหาสมบัติ เราได้มีสมบัติเข้ามาสู่จิตใจของเราบ้างหรือเปล่าถ้าเราได้มีสมบัติเข้ามาสู่จิตใจของพวกเราเราก็มีความอบอุ่นแม้แต่จากโลกนี้ไป เราก็มีความมั่นใจว่าเราตายแล้วเราจะไม่ตกนรกเพราะทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นดังนั้นจริงๆว่าผู้ใดประพฤติปฏิบัติแล้วเกิดความมั่นใจตนเองว่าตายแล้วไม่ตกนรกนั่นเห็นไหมดังพระโสดาบันพอท่านประพฤติปฏิบัติไปจิตใจของท่านได้รับความสงบร่มเย็นขึ้นมาเป็นพระโสดาบันแล้วท่านมีความมั่นใจในตัวของท่านว่าท่านตายแล้วไม่ตกนรกนั่น อย่างช้าและตายแล้วไปสวรรค์กลับมามนุษย์ไปสวรรค์อย่างช้า7 ชาติมากกว่านั้นเร็วกว่านั้นก็มีเอกวิชี1 ชาติ2 ชาติอะไรก็มีนั่นแหละ ไม่ได้กะ มาทำที่สุด แห่งทุกข์ให้สิ้นไปจากจิตใจแล้วก็เข้าสู่ปรินิพพานไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกในวัฏฏะสงสารนี่แหละธรรมะคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าสอนให้พวกเรามีความมั่นใจและตายใจพวกเราซึ่งเป็นลูกเต้าเหล่ากอของพระองค์ท่านเป็นอย่างไรบ้าง มีความตื่นเนื้อตื่นตัวหรือเปล่า มีความ พออกพอใจในการได้ยินคำว่าอรรถว่าธรรมหรือเปล่าสนใจประพฤติปฏิบัติไหมหรือวันหนึ่งเราเพลิดเพลินแต่โลกกับโลกกับสงสารเพลิดเพลินตั้งแต่เรื่องไอ้ขี้มูลาขี้มาแห้งเรื่องไร้สาระไม่มีสาระแก่นสารประโยชน์กรรมของจิตที่ไม่มีสติเป็นตัวควบคุมให้จิตของเราปรุงแต่งออกไปตั้งแต่เรื่องภายนอกหาความทุกข์ใส่หัวใจของตนเองและใจก็ไม่มีอิสระใจก็มีแต่ทุกข์ครอบงำเพราะเราสร้างแต่ทุกข์เข้ามาทับถมจิตใจใจเผลอเลอ เนี่ยเราก็ใจกิเลสก็มีตั้งแต่เรื่องของกิเลสสร้างทุกข์เข้ามาทับถมจิตใจทับถมจิตใจให้หนักอึ้งอยู่ทั้งวันนี่แหละเรา ไม่สนใจ รับผิดชอบใจของตนเองไม่มีสติส่องเข้ามาดูจิตใจของเราและช่วยเหลือใจเราซึ่งเป็นทุกข์อยู่อย่างนี้ใจเราเป็นทุกข์แต่เราไม่สนใจช่วยเหลือใจไม่สนใจเรื่องของใจตนเองเลยวันหนึ่งวันหนึ่งเราก็ปล่อยตัวปล่อยใจไปนั่นแหละหาอยู่หากินไปด้อมๆแด้มๆเหมือนสัตว์เดรัจฉานนั่น ก็เสพสมพันธ์กันมีลูกมีหลานเกิดขึ้นมาพ่อแม่ก็ตายไปนั่นพ่อแม่ก็ตายไปเหลือลูกเหลือหลานจากนั้นก็ตายไปเรื่อยก็ลูกหลานเหลืออยู่อย่างนี้พวกเราก็ถ้าไม่มีคุณงามความดีไม่มีศีลมีธรรมไม่มีข้อวัดปฏิบัติก็จะเป็นเหมือนสัตว์เดรัจฉานนั่นแหละถ้าเรามีศีลมีธรรมแล้วสูงกว่าสัตว์เดรัจฉานนั่นสูงกว่าเทวบุตรเทวดาสูงกว่าอินทร์กับพรหมจนถึงที่สุดวิมุตตินิพพานนั่นเห็นไหม ถ้าเราเกิดมาในชาติมนุษย์นี้เป็นชาติที่เหมาะสมเป็นชาติที่ประเสริฐเป็นชาติที่เหมาะสมที่เราทุกคนจับประกอบคุณงามความดีไปทางใดก็ได้นั่นเราจะไปสู่ที่สูงขนาดไหนก็ได้ไประดับกลางๆก็ได้หรือกลับมามนุษย์อีกก็ได้นั่นถ้าเราประมาทเราก็สร้างความชั่วช้าลามกตกลงไปข้างล่างนั่น ไปตรงไปข้างล่างตกนรกหมกไหมไปอย่างนั้นแหละเราจะเชื่อก็ตามไม่เชื่อก็ตามว่านรกมีไม่มีนั่นคนทำชั่วนั่นแหละสถานนรกก็เป็นสถานที่อยู่ของคนทำความชั่วสวรรค์พรหมโลกเป็นสถานที่อยู่คนสร้างคุณงามความดีนี้มาดั้งเดิมพระพุทธเจ้าจึงว่าธรรมมีอยู่ มีอยู่ดั้งเดิมแม้พระองค์ท่านไม่มาตรัสรู้ก็ตามธรรมเหล่านี้มีอยู่ดั้งเดิมนั่นตั้งแต่พระองค์ยังไม่ได้มาตรัสรู้ธรรมเหล่านี้ก็มีอยู่แต่ขาดคนตัดคนมาค้นพบเหมือนวัตถุแร่ธาตุบางอย่างอยู่ในใต้พื้นแผ่นดิน นั่นแหละ ไม่ แร่ธาตุต่างๆไม่มีนานๆอยู่ที่แผ่นดินทับถมอยู่นั้นนานๆมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งมาค้นพบแร่ธาตุเหล่านั้นและนำแร่ธาตุนั้นมาโชว์สู่สายตาโลกไอ้โลกก็เพิ่งเห็นมาเห็นสิ่งเหล่านั้นก็ประหนึ่งว่าสิ่งนั้นเพิ่งมีแท้ที่จริงสิ่งเหล่านั้นมีมาดั้งเดิมนั่นแต่ขาดคนค้นพบนี้คำว่าธรรมมีอยู่ก็เหมือนกัน คำว่าธรรมมีอยู่ก็เหมือนกัน มีอยู่ดั้งเดิมแต่ขาดคนค้นพบนานๆจะมีผู้สร้างบุญสร้างบารมีมาเพื่อเป็นโพธิสัตว์โพธิญาณและได้มาบรรลุเป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเรียกว่าพุทธันดรหนึ่งจะมีผู้มาสร้างบารมีมาและได้อุบัติขึ้นเป็นพระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้มาทำนำสิ่งเหล่านี้มาประกาศว่าบาปมีนะนั่นเห็นไหมแต่ก่อนสัตว์โลกไม่เคยได้ยินคำว่าบาปมีนะบุญมีนะนั่นสัตว์โลกที่มีนิสัยวาสนาสั่งสมคุณงามความดีมาก็สลัดบาปออกจากหัวใจก็ติดบุญจนได้เป็นพระอรหันต์ขึ้นมา ในพระพักเฉพาะพระของพระพุทธเจ้าก็มีเป็นจำนวนมากจากการได้ยินได้ฟังเทศนาว่าการจากพระโอษฐ์ของพระองค์ท่านนั้นแหละก็ได้ตรัสรู้และพวกเราได้ฟังอรรถฟังธรรมมานานฟังกับครูบาอาจารย์หลวงปู่ใดๆก็ตามเราเคยฟังมามากต่อมากแล้ว ส่วนมากครูบาอาจารย์เขาก็ ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็เอาออกมาจากหัวใจของท่านมาแนะนำสั่งสอนพวกเราและพวกเราฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะพอที่จะเป็นยาบ้างไหมพอที่จะทำให้จิตใจของพวกเรากระเตื้องตื่นตัวบ้างไหมสนใจในการประพฤติตนปฏิบัติตนบ้างไหมยกระดับจิตใจของเราให้สูงภพภูมิของเราให้สูงขึ้นกว่านี้ได้ไหมหรือเรายังจะนอนจมนอนใจอยู่ไม่ตื่นเนื้อตื่นตัวสติก็ไม่เคยฝึกให้มีสติใจไม่เคยมีสติรักษาใจของตนเองวันหนึ่งคิดปรุงแต่งไปต่างๆนานาจนเบลอไปก็มีนั่นแหละปล่อยให้ใจคิดฟุ้งซ่านปรุงแต่งออกไปภายนอกโดยที่ไม่มีสติมามองดูจิตใจของตนเองเรียกว่าสติไม่ทันสังขารสังขารมันปรุงแต่งออกไปโดยที่ว่าสติไม่ทันไม่มีสติเป็นตัวควบคุมถ้าใจไม่มีสติก็เหมือนใจไม่มีเบรก รถใจไม่มีเบรกก็คือรถไม่มีเบรกนั่นแหละก็สามารถพุ่งชนได้ทุกสิ่งทุกอย่างวิ่งตามถนนหนทางก็พุ่งชนกันเจอคนก็ผ่านคนมาขวางก็พุ่งชนคนพุ่งชนรถต้นไม้อะไรชนหมดและอันตรายจะมีมากขนาดไหนถ้าใจขาดเบรกถ้ารถไม่มีเบรกและจิตเราถ้าไม่มีเบรกก็เช่นเดียวกันไม่มีสติไม่มีพุทโธธัมโมสังโฆเป็นเบรกห้ามล้อจิตใจของพวกเราแล้วใจเรานี้ไม่มีขอบเขตนั่นแหละ ความอยากของใจความปรารถนาของใจความอยากรู้อยากเห็นของใจความโลภความโกรธความหลงราคะตัณหาไม่มีขอบเขตในจิตใจพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่านัตถิตัณหาสมานัตถิแม่น้ำกว้างแสนกว้างลึกแสนลึกขนาดไหนก็ตามยังมีฝั่งมีฝามีขอบมีเขตมีเกาะมีดอนวัดกันได้ว่ากว้างเท่านั้นไหมลึกเท่านี้ไหมแต่ความอยากของใจความปรารถนาของใจความโลภความโกรธความหลงราคะตัณหาในจิตใจของสัตว์โลกนั้นไม่มีประมาณอยากอยู่ตลอดเวล่ำเวลาล้นฝั่งอยู่ตลอดเวล่ำเวลานั้นแหละมันล้นฝั่งนั่นแหละพระพุทธเจ้าจึงเห็นว่าใจนี้เป็นสิ่งที่อันตรายเพราะสิ่งที่อันตรายมีอยู่คือกิเลสนั่นพระองค์จึงได้บัญญัติศีลบัญญัติศีลขึ้นมาเป็นรั้วกั้นเป็นรั้วกั้นความคะนองของกายวาจาใจและบัญญัติภาวนาเรียกว่าสติภาวนาขึ้นมาเป็นเบรกห้ามใจห้ามล้อของใจไม่ให้ใจไหลลงทางต่ำนั่นเพื่อให้เบรกห้ามเหยียบเบรกไว้บ้างจิตใจนี้อย่าให้พุ่งลงทางต่ำอย่างเดียวให้เหยียบเบรกไว้บ้างเจ้าของต้องเหยียบเบรกเองมีธรรมเป็นเบรกในจิตใจของพวกเรานี่แหละวันนี้ก็พวกเราทั้งหลายก็ได้มาเห็นรูปธรรม รูปธรรมคือหลวงพ่อพระครูกัลยาณวัฒน์ หรือว่าหลวงปู่เหลากัลยาโนเนี่ยเป็นสักขีพยานแล้วว่าเราทุกคนเกิดมาตาย ไม่ว่าใครก็ตามปฏิบัติดีไม่ดีก็ตามเกิดมาตายด้วยกันทั้งนั้นและต่อไปเราจะต้องตาย เราจะต้องตายแน่นอนหลีกเลี่ยงไม่ได้วันต่อไปเป็นวาระของเราวันนี้เป็นวันของท่านเรามาส่งขึ้นท่านขึ้นสู่เมรุ วันต่อไปเขาก็จะไปส่งเราขึ้นสู่เมรุนี่แหละให้เราทั้งหลายได้เห็นว่าทรัพย์สมบัตินี้มีมากขนาดไหนก็พาเราไปโรงพยาบาลได้แค่ไปอยู่โรงพยาบาลเท่านั้นแหละถ้าไปโรงพยาบาลหมอเอาไว้ไม่ไหวกลับมาบ้าน ญาติก็ มาส่งขึ้นสู่เมรุจิตนี้จะไม่มีใครไปด้วยญาติพี่น้องก็ตามรักกันขนาดไหนสามีภรรยารักชอบกันขนาดไหนก็ตามไม่มีใครตายไปพร้อมกันไม่จะผัวจะตายให้เมียตายพร้อมเมียก็ไม่อยากตายไม่ตายลูกก็ไม่ตายญาติพี่น้องก็ไม่มีใครตายพร้อมกับเราอยากไปกับเราหรอกนี่เราต้องไปคนเดียว แบบเงียบๆนะจิตใจของพวกเราไม่มีเพื่อนมีฝูงเราต้องสร้างเพื่อนสร้างฝูงสร้างที่พึ่งไว้ในจิตใจของพวกเราแต่ละคนละคนนะพุทโธธัมโมสังโฆเป็นที่พึ่งของใจไม่ใช่เป็นที่พึ่งของกาย อาหารเสื้อผ้าอาหารต่างๆเป็นที่พึ่งของกายรถลาต่างๆเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกของร่างกาย แต่ที่พึ่งทางด้านจิตใจนั้นคือพุทโธธัมโมสังโฆเรียกว่านามธรรมคือความระลึกนึกเอาภายในจิตใจของพวกเราหรือว่าบุญกุศลนี่แหละเป็นที่พึ่งทางใจนี้ให้พวกเราทั้งหลายได้สร้างที่พึ่งทางใจของพวกเราขึ้นมาวันหนึ่งเราเป็นลูกชาวพุทธอย่าพากันประมาท อย่าพากันประมาทเรายุ่งยากขนาดไหนก็ตามมีหน้าที่การงานทำธุรกิจอะไรก็ตามจะเป็นคนมั่งคนมีคนยากคนจนก็ตามเรารู้แล้วว่าเอาไปไม่ได้มีก็ ถ้ามีไม่เป็นก็เป็นบ้ามาหลงกับว่ามียศไม่เป็นก็มาเป็นบ้ามาหลงกับยศนั่นแหละนั่นถ้ามีเป็นก็ไม่หลงนั่นเป็นอย่างนั้นนี่แหละมาหลงอีกมาสำคัญมั่นหมายของตนเองอีกนี่แหละเรารู้ว่ามาเห็นชัดเจนแล้ววันนี้พระครูกัลยาณวัฒน์ท่านก็มียศเหมือนกันท่านก็เอาไปไม่ได้ เงินทองก็มีเหมือนกันท่านบวชมาก็มีคนทำบุญให้ทานแต่มากน้อยก็ตามถือว่ามี กุฏิก็ตามท่านก็มีก็เอาไปไม่ได้ท่านก็เป็นอย่างนี้ดังพวกเราเห็นนี่แหละ พวกเราก็เป็นเช่นเดียวกัน ว่าเราก็ให้สร้างที่พึ่งทางใจของพวกเราไว้วันหนึ่งวันหนึ่งพวกเราทั้งหลายก็ให้ภาวนา เราเป็นลูกชาวพุทธยิ่งเราเป็นลูกกรรมฐานเป็นลูกพระกรรมฐานกรรมฐานก็มีสายหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นได้บุกเบิกมาได้เห็นเป็นที่พอใจแล้วเป็นที่พออกพอใจจน พระอัฐิท่านกลายเป็นพระธาตุเป็นหมดไปหมดไปหมดแล้วเราก็เห็นเราก็เกิดศรัทธาเกิดความเลื่อมใสและลูกศิษย์ของท่านก็เหมือนกันไม่ว่าหลวงปู่ใดๆก็ตามที่ท่านประพฤติดีปฏิบัติดีท่านก็รู้อรรถรู้ธรรม ท่านก็มรณภาพไปก็อัฐิก็กลายเป็นพระธาตุเช่นเดียวกันเราก็เห็นเป็นสักขีพยานท่านก็ได้มาจากการภาวนานั่น ท่านเริ่มต้นจากการนึกพุทโธท่านไม่มีอะไรมาตั้งไม่มีอะไรพิเศษมาหรอก แต่บุญกุศลในจิตใจของท่านนั้นท่านสั่งสมมาตั้งแต่ชาติปางก่อนมีแต่ คุณงามความดีที่จะเกิดจะมีขึ้นนั้นท่านมาสร้างเอาทีหลังในชาติปัจจุบันนี้หรอกนั่นแหละท่านมาสร้างเอาปัจจุบันท่านมาฝึกมาหัดมาบวชมาปฏิบัตินั่นแหละท่านก็มาฝึกเดินจงกรมฝึกนั่งสมาธิเอาอันนี้เราเป็นพระก็ดี พระเราก็ให้ฝึกตามแบบตามฉบับที่ครูบาอาจารย์ของพวกเราได้ประพฤติปฏิบัติดำเนินมาท่านสอนให้เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาอยู่แบบพระนั่นอยู่แบบพระเราก็พยายามเราก็อยู่แบบพระของเรามีการฝึกฝนอบรมตนเองดูแลจิตใจเจ้าของสอนจิตสอนใจของตนเองเพื่อเตือนใจเตือนตนเองให้ดีดังหลักสุภาษิตว่า คติธรรมว่ามันเตือนตนให้พ้นชั่วมันเตือนตัวให้พ้นภัยมันฝึกใจให้พ้นผิดมันฝึกจิตให้พ้นโทษนี่แหละ เราก็พยายามหมั่นเตือนตนเองอยู่อย่างนั้นให้เราเป็นคนดีให้จิตของเราเนี่ยพ้นจากโทษจากภัยอบรมยากกว่าสิ่งใดทั้งหมดไม่มีอะไรสอนยากเท่าใจไม่มีอะไรอบรมยากเท่าใจใจเป็นสิ่งอบรมยากเป็นสิ่งสอนยากคนจึงเบื่อหน่ายไม่อยากจะทำกันนั่นแหละไม่อยากทำกันและใจนี้เป็นสิ่งทรมานยากยากขนาดไหนก็ตามพระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายใจนี้เป็นสิ่งที่ฝึกยากเป็นสิ่งที่ทรมานยากผาดโผนโจรทะยานบางครั้งเหมือนช้างตกมันนั่นอย่างไรก็ตามพวกเธอพึงเอาสติเป็นขอลังช้างที่ตกมันนั้นไว้และมีคำบริกรรมมีธรรมมาบริกรรมในจิตใจเป็นเครื่องยึดเดี่ยวไว้นะใจที่ตกมันนั้นก็จะยอมจำนนเข้าสู่ความเข้าสู่จุดคือยอมจอมสงบตัวให้จงให้เห็นจงได้นั่นแหละในพวกเราทุกคนนี้ฆราวาสก็เหมือนกันเราเป็นลูกชาวพุทธลูกศิษย์ครูบาอาจารย์เราก็ ให้หมั่นสวดมนต์นะวันหนึ่งวันหนึ่งอย่าพากันอยู่ว่าเป็นโมฆะบุรุษโมฆะสตรีอยู่ด้วยความว่างเปล่าปราศจากคุณงามความดีไม่ได้บำเพ็ญคุณงามความดีอะไรเลยให้เราได้ไหว้พระสวดมนต์แม้เราไม่ได้มากเราก็เอาแค่อรหังสัมมาสวากขาโตสุปฏิปันโนนั่นแหละ จากนั้นเราก็กราบพระสามหนแล้วก็นั่งหลับตานึกพุทโธ จะเป็นนึกพุทโธที่ริมฝีปากก็ได้จะเป็นนึกพุทเข้าโธออกที่ปลายจมูกก็ได้อย่าส่งจิตไปที่อื่นอย่าส่งจิตย้อนไปหาอดีตที่ผ่านมาแล้ว อดีตที่ผ่านมาแล้วจะดีขนาดไหนก็ตามถ้าใครไปคิดคนนั้นเป็นบ้านั่นคือสมบัติบ้านั่นแต่อนาคตยังมาไม่ถึงก็ตามใครอย่าไปคิดถ้าใครไปคิดก็เป็นสมบัติบ้าเช่นเดียวกัน ไม่ว่าเป็นใครคนไปคิดคนนั้นก็เป็นบ้านี่แหละเรื่องอดีตอนาคตเหมือนอย่าเพิ่งเอามาคิดให้ดูปัจจุบัน ปัจจุบันเราคิดอะไรไว้กรรมโยนิกรรมพันธุกรรมวติสโนมโนคือความน้อมนึกเราระลึกอะไรไว้เราจะได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเราก็พยายามนึกพุทโธนึกพุทโธกำหนดไว้ที่ลมเข้าพุทลมออกโธก็ได้รู้อย่างต่อเนื่องในลมที่สัมผัสที่ปลายจมูกแต่อย่าตามลมเข้าตามลมออกให้อยู่จุดเดียวเท่านั้นนึกพุทโธที่ริมฝีปากหรือเพดานก็ ให้อยู่กับริมฝีปากหรือเพดานเท่านั้นอย่าส่งใจไปที่อื่นนะให้พึงมีสติคอยสังเกตจิตใจเราว่าใจเราทำงานอย่างต่อเนื่องไหมจิตนี้เป็นเหมือนนักโทษไอ้สติคือผู้คุมจิตของพวกเราให้พวกเราสังเกตดูให้ดีนั่นแหละเพราะใจใครใจเราเราต้องรักษาเราต้องดูเองเราต้องรับผิดชอบของใครของเราเองอย่าให้จิตใจเรานี้กระเพื่อม ไปที่อื่นแล้วก็กระเพื่อมกับเรื่องอารมณ์ต่างๆคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นนี้คนนั้นไม่ดีคนนี้ดีอย่าให้มันออกไปใครจะดีไม่ดีก็ตามสำคัญว่าเราเป็นอย่างไรเราดีไหมนั่นถ้าเราดีแล้วคนอื่นไม่สำคัญ สำคัญคือว่าเราไม่ดีเท่านั้นเองเราไปยุ่งกับเขาเราจึงเป็นทุกข์นั่นแหละให้เราทำอย่างนั้นทุกวันต่อไปจิตเราก็มีความละเอียดเข้ามาจากการบริกรรมจากการทำงานเนี่ยพอมีความละเอียดมาใจก็ พุทโธกับใจก็มากลมกลืนเป็นอันเดียวกันจากนั้นจิตใจก็ได้รับความสงบร่มเย็นเพราะใจได้กินพุทโธอิ่มแล้วใจก็อยากพักตัวเหมือนกันมีความสงบร่มเย็นพอมีความสงบร่มเย็นแล้วนั่นแหละเราจะเห็นคำผู้ใดเห็น ธรรมผู้ใดเห็นความสงบผู้นั้นก็เห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็เห็นเราตถาคตถึงว่าเห็นไม่มากก็ตามเห็นในใจ เห็นนิดๆหน่อยๆก็เรียกว่าเห็นในใจของพวกเราพระองค์ไม่ได้ไปที่ใดนั่นแหละเราก็จะเห็นว่าเห็นธรรมก็เห็นใจ เห็นใจก็เห็นแบบว่าอะไรเป็นตัวไปเกิดยอมรับคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าว่าพระองค์ท่านสอนไว้ถูกต้องหรือเปล่าตายแล้วได้เกิดเกิดจริงหรือเปล่าอะไรเป็นตัวไปเกิดเราจะทราบในจิตใจของเราเองพอทราบชัดแล้วเราจะตัดความสงสัยไม่ลังเลในเรื่องการตายแล้วเกิดหรือตายแล้วไม่ได้เกิดและไม่ในเรื่องของคำว่าธรรม ในเรื่องของคำว่าธรรมไม่สงสัยและไม่สงสัยในข้อวัดข้อไม่มรรคปฏิปทาที่เราได้ประพฤติปฏิบัติดำเนินมานี่แหละถ้าเราตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติทำเราจะเกิดความหายสงสัยในจิตใจของพวกเราถ้าเราไม่สนใจปฏิบัติเราไม่หายสงสัยเจอหน้าพระก็ไม่ยังวันเตไม่ยังวันเตขอศีลอยู่อย่างนี้แหละ เราก็สงสัยว่าเราขอแล้วเราจะมีศีลแต่แท้ที่จริงเราไม่มีหรอกเราขอไปแล้วถ้าเราไม่รักษาเราก็ไม่มีเหมือนเราขอนั่นแหละเราขอไปแล้วเราไม่เอามันก็ไม่มีหรอกเงินนั่นแหละขอไปแล้วขอแล้วก็ขอทิ้งไปเราไม่เอาเราก็ไม่ได้เราขอแล้วเราต้องเอาเราต้องรักษาเราจึงจะมีขอศีลก็เหมือนกันเราก็นำไปรักษามันถึงจะสำเร็จเป็นศีลขึ้นมาวันนี้ก็ได้พูดธรรมะให้บรรดาพี่น้องทั้งหลายได้ยินได้ฟังเรื่องในงาน ถวายเพลิง ถวายเพลิงของท่านพระครู ถวายเพลิงสังขารของท่านพระครูกัลยาณวัฒน์หรือหลวงปู่เหลากัลยาโนก็ได้มาร่วมบรรดาพี่น้องทั้งหลายได้มาพูดธรรมะให้บรรดาพี่น้องทั้งหลายได้ยินได้ฟังและ ก็หลวงพ่อก็ขออนุโมทนาสาธุการกับบรรดาพี่น้องทั้งหลายและบุญบรรดาพี่น้องทั้งหลายได้มาร่วมกันทำในวันนี้ จง หนุนจิตใจของหลวงปู่เหลาหรือว่าพระครูกัลยาณวัฒน์ถ้าท่านติดขัดติดค้างอยู่ภพใดแดนใดด้วยอำนาจของบุญที่พี่น้องทั้งหลายที่มาบำเพ็ญวันอุทิศวันนี้จงให้หายติดขัดนั่นแหละจงให้หายขัดติดขัดขัดข้องในภพภูมิต่างๆให้ นะตามส่งตามเสียจิตใจของท่านแล้วก็บรรดาพี่น้องทั้งหลายที่มาร่วมงานวันนี้ <coughs> ด้วยอำนาจของบุญที่ได้มา ทำบุญในงาน พระครูกัลยาณวัฒน์หรือหลวงปู่เหลากัลยาโนวันนี้ ก็ ด้วยอำนาจของบุญกุศลก็ขอให้บรรดาพี่น้องทั้งหลาย จงมีความสุขกายสุขใจประกอบธุรกิจหน้าที่การงานใดๆก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองในปัจจุบันชาติและอนาคตชาติขอด้วยอำนาจของบุญกุศลนี้จงหนุนจิตใจของบรรดาพี่น้องทั้งหลายให้ถึงซึ่งพระนิพพานแม้ยังไม่ถึงยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารด้วยอำนาจของบุญที่บรรดาพี่น้องทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญในวันนี้จงเป็นสิทธามัตถุสิทธามัตถุอิดังบลังแม้พี่บรรดาพี่น้องทั้งหลายนึกปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดในภพภูมินั้น จงเป็น พลังให้เกิดความสำเร็จแก่บรรดาพี่น้องทั้งหลายโดยทั่วกันเทอญ
สา ธ
มีกระดาษเลยบอกเฮ้ยมีกระดาษ
ุ สาธ
หมดุวัดไม่มีกระดาษเช็ดหน้าเลยบ่เหงื่อออกคือแอร์คือเท่าหรอวะ
สาธุ
มันคือบ่ฮ้อนคือบ่เย็น ฮะมันคือดับแอร์คือดับ
ครับลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญ คุณยุพินบุญกว้าง และคุณมยุราสนธิสุข ได้ถวายกัณฑ์เทศแด่หลวงปู่สวัสดิ์ปิยธรรมโมวัดป่าคูขาดจังหวัดมหาสารคาม
พวกนี้มันถวาย
องค์แสดงพระธรรมเทศนาขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
พวกนี้มันถวายมันทำไมไม่ถวายอยู่โน่นเลยตั้งแต่เช้านี่ผมเช้าประเทศแล้วนะ <laughs> วางแคบวางนั่นนะวางนั่นเอาไปนั่นเอาไป นี่แกไปไปเอามา <laughs> ฟังเทศดีบ่วันนี้